ขณะเดียวกันภาคีเครือข่ายนักกฎหมายสิทธิมนุษยชน เมื่อวานนี้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าทางภาคีเครือข่ายจะเข้าไปยื่นหนังสือต่อประธานและสมาชิกผู้แทนราษฎร ขอให้นายสิระเจนจาคะ พ้นจากตำแหน่งประธานกรรมาธิการกฎหมายจะไปยื่นหนังสือกันในวันพุธก็คือวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่สภา โดยระบุว่านายสิระเนี่ยมีการปลุกระดมสร้างความขัดแย้งในหมู่ประชาชนสร้างความเข้าใจผิดเกลียดชังในบุคคลพาดพิงถึงเรื่องของเชื้อชาติถึงเรื่องสถานะ ก็สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่คุณสิระขึ้นปราศัยช่วงหนึ่งเนี่ยกล่าวอ้างถึงแม่ของคุณจอห์นวินยูซึ่งเป็นคนอังกฤษกล่าวอ้างถึงภรรยาคุณปิยบุตรซึ่งเป็นคนฝรั่งเศส โดยระบุว่าสองประเทศนี้ล้มล้างสถาบัน ทางกลุ่มภาคีนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนก็ระบุว่าพฤติกรรมแบบนี้เข้าข่ายสร้างความขัดแย้งในหมู่ประชาชนสร้างความเข้าใจผิดและความเกลียดชังเหยียดหยามศักดิ์ศรี
อืม
ก็จะไปยื่นหนังสือขับคุณสิระเจนจาคะพ้นจากตำแหน่งประธานกรรมาธิการกฎหมายนะครับ
ค่ะ